สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 173 กันต่อเลย จากนั้นเทพยุทธตระกูลหุ่นก็บอกเซียวเหยียนผ่านรอยแยกขั้วอากาศว่า หากต้องการช่วยเหลือเซียวจั่นบิดาของเจ้า จงมาที่พิภพหุ่น และจำไว้ไม่ว่าเจ้าจะพยายามมากแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นนักโทษชั้นต่ำของตระกูลหุ่น เช่นเดียวกับบรรพชนของเจ้า สิ้นเสียงของเทพยุทธตระกูลหุ่นขั้วอากาศก็ปิดลงทันที ด้านเซียวเหยียนก็คาดเดาว่าผู้ที่มาอาจเป็นมหาจอมฟ้า และพลังน่าจะอยู่ที่ระดับเทพยุทธ์หนึ่งดาวขั้นสุดเป็นอย่างน้อย เพราะสามารถใช้พลังฝ่าปราการห้วงอากาศที่เซียวเหยียนสร้างขึ้นเข้ามาในอาณาจักรดาวได้ จากนั้นเซียวเหยียนก็หันไปสั่งความแก่เหล่าผู้อาวุโสหอดาวตก ให้แยกย้ายกันไปช่วยซ่อมแซมสถานที่และรักษาผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วจึงกลับไปหาพวกของเย่าเหล่าและชัยหลิน และเมื่อพบว่าทุกคนไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรง เซียวเหยียนก็นำทุกคนไปยังห้องโถงใหญ่ของอาณาจักรดาวทันที ซึ่งเย่าเหล่าได้บอกเล่าเซียวเหยียนเกี่ยวกับภาคีหมิงเหอ และบอกเซียวเหยียนว่า แม้เซียวเหยียนจะสังหารเทียนหมิงลงได้ แต่หลังจากนี้เย่าเหล่าจะนำผู้แก่งกล้าไปจัดการคนจากภาคีหมิงเหอให้หมด เพื่อป้องกันความเสี่ยงในอนาคต เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเสนอให้หอดาวตกจัดตั้งภาคีขึ้นมาบ้างเพื่อเตรียมรับมือกับตระกูลหุ่นและตำหนักเจตพูด เพราะในอนาคตเมื่อเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ปรากฏ จะต้องเกิดการต่อสู้แย่งชิงกับตระกูลหุ่นอย่างแน่นอน โดยเป้าหมายแรกก็คือหอคอยโอสถ เพราะน่าจะมีความแค้นกับตำหนักเจตพูดและตระกูลหุ่นมากที่สุด จากการที่นักปรุงโอสถมากมายถูกสังหารและฆ่ากลุ่มร่างวิญญาณกลับไป ซึ่งเมื่อเยาเหล่าได้ฟังก็เล่าให้พวกเซียวเหยียนฟังเพิ่มเติมว่า จริงๆแล้วหอคอยโอสถกับตระกูลหุ่นมีความแค้นฝังลึกมากกว่าแค่เรื่องถูกแย่งชิงร่างวิญญาณ เพราะในอดีตเคยมีคนจากตระกูลหุ่นแฝงตัวเป็นนักปรุงโอสถ และได้รับคัดเลือกเป็นศิษย์ของประมุขหอคอยโอสถคนก่อน แต่สุดท้ายคนผู้นี้กลับลอบติดต่อคนจากตระกูลหุ่น มาลอบสังหารอาจารย์ของตนเอง จนทำให้เกิดศึกใหญ่ระหว่างตระกูลหุ่นและหอคอยโอสถ สุดท้ายหอคอยโอสถกลับพ่ายแพ้และสูญเสียนักปรุงโอสถระดับสูงไปเป็นจำนวนมาก แต่ตระกูลหุ่นก็ไม่อาจฆ่าล้างคนจากหอคอยโอสถได้หมด เพราะในหอคอยโอสถจริงๆแล้วยังมีหอคอยโอสถน้อย ที่มีผู้แก่งกล้าแท้จริงระดับเทพยุทธ์รวมตัวกันอยู่ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าเป็นสมาชิกของหอคอยโอสถน้อย ต้องเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนอัตมัน และสามารถหลอมสร้างโอสถระดับ 8 ที่นำสายฟ้าโอสถ7สีได้ ซึ่งเยาเหล่าก็เคยเป็นสมาชิกของหอคอยโอสถน้อยแห่งนี้ แต่สุดท้ายกลับถอนตัวเพื่อออกท่องเที่ยวในมหาพิภพ ดังนั้นหลังจากจัดการเรื่องของหอดาวตกเรียบร้อยแล้ว เยาเหล่าจะเดินทางไปหอคอยโอสถพร้อมกับเซียวเหยียน เพื่อลองพูดคุยเรื่องการจัดตั้งพันธมิตรด้วยตนเอง และเยาเหล่าได้บอกเซียวเหยียนว่า ยังมีหุบเขาเปลวอัคคีและสำนักบุปผาที่น่าจะลองชักชวนมาร่วมพันธมิตรในครั้งนี้ ด้วยสำนักบุปผามีสองผู้อาวุโสระดับกึ่งเทพยุทธที่ซ่อนตัวอยู่ และเคยติดค้างน้ำใจเย่าเหล่ามาก่อน ส่วนหุบเขาเปลวอัคคีก็มีบรรพชนระดับกึ่งเทพยุทธเช่นกัน ซึ่งคนผู้นี้มีอาการบาดเจ็บบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่สำเร็จ หากช่วยคลี่คลายปัญหาให้คนผู้นี้ได้สำเร็จ ก็มีโอกาสชักชวนมาร่วมภาคีได้เช่นเดียวกัน ซึ่งการจัดตั้งภาคีต้องรีบดำเนินการก่อนเพลิงมารบวิสุทธิ์จะปรากฏ เพราะตระกูลหุ่นจะต้องส่งคนไปแย่งชิงเพลิงชนิดนี้ด้วยอย่างแน่นอน และหลังจากใช้เวลา 3 วันในการจัดการทุกอย่างในหอดาวตก เซียวเหยียนและเย่าเหล่าก็ได้นำผู้แกร่งกล้าบุกจู่โจมภาคีมิงเหอ จนศูนย์บัญชาการแตกพ่ายในเวลาไม่ถึง1วัน จากนั้นจึงแยกย้ายกันไปจัดการค่ายสำนักอื่นในสังกัดของภาคีมิงเหอต่อ โดยเซียวเหยียนได้นำกำลังบุกจู่โจมหอวัชรวายุด้วยตนเอง เพราะหอวัชรวายุได้ร่วมกับภาคีมิงเหอส่งคนมาบุกจู่โจมหอดาวตกเช่นกัน โดยเฉพาะเซียนยุทธเหลย ได้สังหารคนจากหอดาวตกไปกว่า 28 คน และเมื่อเซียวเหยียนบุกจู่โจมหอวัชรวายุ เซียนยุทธเหลยก็พยายามใช้ 3,000 อัศนีบาทเพื่อหลบหนี แต่ก็ถูกเซียวเหยียนสะบัดมือบังคับโค้งอากาศจู่โจมใส่เซียนยุทธเหลยจนร่างแหลกเหลวภายในการจู่โจมเดียว นอกจากนี้เซียวเหยียนยังส่งผู้อาวุโสของหอดาวตกระดับ เซียนยุทธถึง3คน ไปช่วยเหลือตระกูลหานที่ตอนนี้ถูกหอวัชรวายุรุกรานจนขุมกำลังลดลงเหลือเพียง1 ใน 10 ส่วนเท่านั้น โดยเซียวเหยียนได้สั่งให้ผู้อาวุโสทั้ง3คนช่วยสนับสนุนให้ตระกูลหานขยายอิทธิพลมาแทนที่หอวัชรวายุในภูมิภาคแถบนี้ ยังได้ฝากขอบคุณหานฉือ หานเย่และหานเสวยอีกครั้งที่เคยได้ช่วยเหลือเซียวเหยียนเอาไว้เมื่อปีนั้น และหลังจากใช้เวลาประมาณ 10 วัน เซียวเหยียนและเย่าเหล่าก็สามารถจัดการขุมกำลังของภาคีหมิงเหอได้จนหมด โดยมีค่ายสำนักกว่า 20 แห่งที่ถูกจัดการในครั้งนี้ ทำให้ชื่อเสียงของหอดาวตกในทวีปมัชชิมเป็นที่กล่าวถึงเป็นอย่างมาก จากนั้นเซียวเหยียนจึงให้ผู้อาวุโส2คนนำจดหมาย2ฉบับส่งให้สำนักบุปผาและหุบเขาเปลวอัคคีเพื่อชักชวนมาร่วมก่อตั้งภาคี ด้านสำนักบุปผาเมื่อได้รับจดหมายจากหอดาวตกก็ได้เรียกประชุมเหล่าผู้อาวุโสและครั้งนี้มหาอาวุโส2คนระดับกึ่งเทพยุทธ์ที่เพิ่งออกมาจากการเก็บตัวก็ได้เข้าร่วมการประชุมด้วย ซึ่งแม้จะมีความเห็นแยกเป็นสองฝ่ายแต่สุดท้ายมหาอาวุโสใหญ่ซึ่งเคยติดค้างหนี้น้ำใจเย่าเหล่ามาก่อนก็ตัดสินใจเข้าร่วมภาคีของเซียวเหยียน ทำให้หยุนหยุนหลอบถอนใจด้วยความโล่งอก ทางด้านหุบเขาเปลวอัคคีถังเจิ้นและถังหัวเอ๋อก็ได้นำจดหมายจากหอดาวตกเข้าปรึกษากับผู้อาวุโสหัวอินผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธ์ของหุบเขาเปลวอัคคี ซึ่งในตอนแรกหัวอินได้ปฏิเสธการเข้าร่วมภาคีกับหอดาวตก แต่เมื่อถังเจิ้นบอกว่าหากยอมเข้าร่วมเซี่ยวเหยียนจะช่วยรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังในตัวหัวอิน ทำให้หัวอินใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามถังเจิ้นว่าถ้าตอบปฏิเสธจะเป็นเช่นไร ซึ่งถังเจิ้นก็ยิ้มบอกว่า เซี่ยวเหยียนได้ฝากคำพูดมาว่า ไม่ว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธ เซี่ยวเหยียนก็ยินดีช่วยกำจัดอาการบาดเจ็บให้หัวอินอยู่ดี ทำให้ถังหัวอินมีสีหน้าแปลกใจก่อนจะหัวเราะและบอกถังเจิ้นว่า ช่างเป็นเด็กหนุ่มที่น่าสนใจยิ่ง และถังเจิ้นตอบตกลงเข้าร่วมภาคีกับหอดาวตกได้เลย ซึ่งเมื่อเยาเหล่าและพวกเซียวเหยียนได้รับคำตอบก็ดีใจเป็นอย่างมาก แต่เยาเหล่าก็บอกพวกของเซียวเหยียนว่า นี่เป็นเพียงก้าวแรกของการจัดตั้งภาคีเท่านั้น เพราะกลุ่มอิทธิพลที่สำคัญที่สุดที่ต้อง ดึงมาเข้าร่วมภาคีก็คือหอคอยโอสถ ซึ่งที่ผ่านมาแม้จะมีความแค้นกับตำหนักเจตพูด แต่หอคอยโอสถก็วางตัวเป็นกลางไม่ยอมเข้าร่วมฝ่ายใดตลอดมา โดยเย่าเหล่าได้บอกทุกคนว่าสำหรับหอคอยโอสถเย่าเหล่าและเซียวเหยียนจำเป็นจะต้องเดินทางไปเชื้อเชิญด้วยตนเอง จึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เย่าเหล่าและเซียวเหยียนจอดเดินทางไปยังหอคอยโอสถทันที โดยให้พวกของชัยหลินและเซียวอีเซียนคอยระวังป้องกันหอดาวตก และด้วยพลังระดับเทพยุทธ์ เซียวเหยียนและเย่าเหล่าก็ใช้เวลาเดินทางเพียงครึ่งเดือนก็มาถึงหอคอยโอสถในที่สุด ซึ่งทั้งสองคนก็ได้เดินทางขึ้นไปยังชั้นสูงสุดของหอคอยโอสถ เพื่อเข้าพบกับสามผู้ทรงอิทธิพลทันที โดยเมื่อผู้ทรงอิทธิพลของหอคอยโอสถทั้ง3คน ได้พบกับเย่าเหล่าก็มีท่าทางดีใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเสวียนอีถึงกับดีใจจนน้ำตาคลอเลยทีเดียว หลังจากนั้นเสวียนคงจือก็ได้หันมาทักทายและกล่าวชมเซียวเหยียนที่ตอนนี้ ไม่ว่าจะด้านปราณยุทธและการปรุงยา ล้วนเหนือล้ำกว่าเซียนคงจือไปแล้ว และหลังจากการพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่ เยาเหล่าก็ได้บอกเรื่องที่ต้องการแห่หอคอยโอสถเข้าร่วมภาคีเพื่อต่อต้านตำหนักเจตพูด ซึ่งเสียนคงจือได้บอกเย่าเหล่าว่า ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะบรรพาจารย์หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งหอคอยโอสถ ซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดแต่หายตัวไปหลายปีแล้ว จากนั้นเสวียนคงจือจึงได้บอกเย่าเหล่าและเซียวเหยียนว่า เนื่องจากบรรพาจารย์ไม่อยู่ ดังนั้นการตัดสินใจ ต้องขึ้นอยู่กับคณะผู้อาวุโสชั้นสูง10คน ซึ่งแม้ว่าพวกของเซียนคงจือทั้ง3คนจะนับว่าเป็นผู้อาวุโสชั้นสูง แต่ก็มีแค่3เสียงเท่านั้น ดังนั้นการโน้มน้าว7เสียงที่เหลือ เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ก็ต้องลองดูจึงจะรู้ผลลัพธ์ ทำให้เซียนคงจือมีแผนที่จะพาเย่าเหล่าและเซียวเหยียนไปที่หอคอยโอสถน้อย เพื่อชักชวนเหล่าผู้อาวุโสชั้นสูงด้วยตนเอง และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผมซินโดรมไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ